ครับ มาพ้อแล้วครับผม อยู่ข้างทางมัน เห็ดปวกขาวใหญ่ครับผม เห็ดปวกโคนพุ้น โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ครับพุ้น ข้างหน้าพุ้น พุ้น สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับผม วันนี้พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดครับผม พิกัดมาป่าร้างบ้านหนองเม็กครับผม เข้ามาตอนสายๆนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็พ้อกันวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ครับผม ไปลุ้นไปชมกันครับ สิได้สิหมานเห็ดหยังแน่ครับมื้อนี้ เข้ามาตอนสายครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม ครับ มาพ้อแล้วครับผม อยู่ข้างทางมัน เห็ดปวกขาวใหญ่ครับผม เห็ดปวกโคนพุ้น โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ครับพุ้น ข้างหน้าพุ้น พุ้น ยาวไปข้างล่างพุ้นครับผม เอา เสียเวลาเก็บเลยครับผม อยู่ข้างทางแฮง เดี๋ยวตั้งกล้องครับแป๊บนึง สองดอกแรกครับผม โอ้ ขายาวเลย โอ้ย ซ้อนขาครับผม พู้น เอาเลย ครับผม เอา นี่ดอกใหญ่ครับผม มาเลยมัน รอบแรกครับปีนี้ ต่อเลยครับ คนละฝั่ง โอ้ เต็มเบิดเลย โอ้ ครับ มีแต่ขายาว เต็มครับ ข้างในครับเนี่ย บ่ทันขึ้นอยู่ โอ้ ขาหลุดเลยครับ ดอก ผมกับดอกนี้เลย ขาหลุดเลย หมดขาเลย เปลี่ยนมุมอีกครับ ดอกนี้ขาวๆ ยาวเลยค่ะ อุ้ยครับ ดอกนี่คักแฮง มุมนี้อยู่บกแฮง ดอกใหญ่เลย งัดต่อครับ สองดอกงามเลยนี่ ตัวนี้แบบไหนเลย อุ้ย ดอกนี้ครับ ดอกใหญ่แฮง สามดอก เหลือแต่ขาครับ โอ้ย ขายาว ครับ โพนแรก จุ่มแรกครับผม มีแต่ดอกใหญ่แล้วครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ สิพ้ออยู่บ่ เป็นเห็ดปวกตาบครับ สองดอก หนึ่งอันเห็ดปวกขาว งามๆ เลยกัน ออกเป็นแปลนเลยครับ ออกอยู่โคกเลย โอ้ เห็ดกอแดงไงครับ อู้ ดอกใหญ่เลยครับ ดอกใหญ่ ดอกเดียวปนอีเลยพุ่น เห็ดปวกขาวปวกตาบเลยครับ ดอกหนึ่ง เห็ดกอแดงครับ ดอกงามเลย อีกสองดอกงามเลยครับ เอ้า หลุดเลย ครับผม ผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับผม ได้เป็นเห็ดปวกขาวหมู่หนึ่งครับผม มีดอกใหญ่ครับผม เห็ดกอนำครับผม แต่ว่าบ่หลายปานใดครับผม เห็ดปวกตาบก็มีครับผม ก็ถือว่าหมานครับผม ได้เก็บเห็ดปวกขาว เห็ดปวกโพนรอบแรกครับปีนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาช่องเลาะอีสานครับผม ก็ไว้ลุ้นนำกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม